กันอีกแล้วนะคะ ผ้าทอจังหวัดสุโขทัยมีอะไรใหม่ๆมาอีกนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพยายามทำคลิปสั้นดีกว่านะคะ คลิปสั้นดูง่ายๆนาทีกว่าๆนะคะ ทีละผืนหรือว่าเกร็ดความรู้จะได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ไม่เสียเวลาชมมากนะคะ เอาทีละผืนแต่ไว้เขาเรียกว่าทำทีๆทำทีๆแต่ว่า สั้นๆดีกว่านะคะ เพราะว่าคลิปยาวเนี่ยมองกันยาวเกินบางทีก็เบื่อหน่ายนะคะ แต่วันนี้ก็จะเป็นคลิปยาวนะคะ ก็จะมี ซิ่นผ้าทอราคาเบาๆนะคะ เป็นงานตีนจก ทอยกดอกนะคะ เรามีงานยกดอกกับงานที่เป็น จากปลายขนเม่นนะคะ คนละอย่างกันเลยนะคะ ชิ้นงานมองเหมือนกันนะคะ แต่ถ้ามาเห็นของจริงแล้วก็คนละแบบกันเลยนะคะ งานฝีมือใช้เวลาเป็นเดือนๆราคาย่อมสูงนะคะ ที่นี่นะคะ สุโขทัยจะมีการแข่งขันเวลาเราใส่ไปงานเนี่ย คือคนสุโขทัยอ่ะจะนิยมของผ้าทอจังหวัดสุโขทัยที่เป็นงานฝีมือนะคะ จะเห็นได้ว่า เวลามีงานเนี่ย เขาจะใส่แบบของที่เป็นงานฝีมือทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าอยากใส่คล้ายๆ ราคาเบาๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ราคา ไม่สูงมากไม่ถึง 2,000 นะคะ วันนี้มาเป็นซิ่นพื้นบ้านนะคะ ลายพื้นบ้านแต่เป็นจกยก นะคะ จกยกคืออะไรคะ ตีนจกค่ะ ทอแบบยกดอกนะคะ ไม่ใช่งานแบบขนเม่นเส้นต่อเส้นนะคะ เรามาผืนแรกกันดีกว่านะคะ เป็นสีเขียวมะนาวค่ะ เป็นลายตะว้าสีเขียวมะนาวนะคะ ก็จะมีอย่างละผืนเท่านั้นนะ ราคาก็จะอยู่ที่ 1,800 บาทนะคะ งานอัดผ้ากาวเรียบร้อย งานทอมือนี่สุดยอดนะคะ ก็จะใช้ได้นานหน่อย ตีนจกก็จะเป็นงานทอยกดอกนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศนะคะ ในราคา 1,900 บาทค่ะ คุณภาพแน่นอนนะคะ แล้วก็ความน่าเชื่อถือของเราก็เป็นร้านที่ตั้งมาเป็น 20 ปีแล้วนะคะ ผืนที่2 ใครท่านใดที่ชอบสีฟ้าอมเทา สีฟ้าอมเทาลายตาล้อนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าลายตาล้อนะคะ เป็นลายพื้นบ้านหาดเสี้ยว สีฟ้าอมเทานะคะ ตีนจกก็จะเป็นลายยกดอกแบบนี้ค่ะ ราคาก็ 1,800 บาทนะคะ สีฟ้าอมเทานะคะ ไม่ใช่ฟ้าสว่าง ฟ้าอมเทาค่ะ สวยงามนะคะ 1,800 บาทค่ะ มาแล้วนะคะ สีกะปิ หรือสีปูนแห้งนะคะ สีกะปิหรือสีปูนแห้ง มาด้วย เชิงตีนจกที่สีออกโทนเดียวกันเลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ไม่ใช่สีชมพูนะคะมันจะเป็นสีกะปิ ปูนแห้งนะคะ ก็จะออกอ่อนๆประมาณนั้นจะบอกว่าเป็นสีชมพูไม่ใช่ สีกะปิหรือสีปูนแห้ง 1,800 บาทอัดกาวเรียบร้อยเย็บวงพร้อมนุ่งเลย ถ้าท่านใดจะเอาไปตัดสำเร็จก็แกะตะเข็บออกให้ช่างตัดได้เลยนะคะ มาอีกผืนเป็นสีน้ำเงินนะคะเป็นลายแขบแย้ ก็จะเป็นลายพื้นบ้านหาดเสี้ยวนะคะปล้องๆก็จะเป็นออกแดงๆนะคะลายแขบแย้เป็นสีน้ำเงินค่ะเป็นสีน้ำเงินนะคะดูกันให้ชัดๆลายเป็นลายพื้นบ้านศรีสัชนาลัยนะคะ เชิงตีนจกเป็นงานทอยกดอกค่ะ สวยงามค่ะ 1,800 บาทนะคะอย่าลืมจับจองกันให้ไวเพราะว่างานทอมือก็จะมีมาอย่างละผืนเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยค่ะ อันนี้จะเป็นสีกะปิอมชมพูเลยนะคะถ้าอยากได้กะปิอมชมพูก็จะประมาณนี้สีเขาจะออกโทนหวานๆค่ะ เชิงตีนจกก็สวยมากลายนี้นะคะ ลายน้ำอ่าง สวยงามค่ะ อันนี้จะออกอ่อนกว่าเมื่อกี้นะคะเป็นสีกะปิอ่อนๆอมชมพูเลยนะคะ ถ้าอยากได้ชมพูก็จะประมาณนี้ค่ะ 1,800 บาทนะคะ รีบจับจองกันเลยนะคะไปชมได้ที่ Facebook นะคะร้านบานเย็นผ้าทอ จะมีภาพนิ่งให้ชม สีนี้ก็จะเป็น สีฟ้าอมเทาลายตะล้อนะคะสีฟ้าอมเทา งานทอมือนะคะตีนจกก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้เลย เชิงตีนจกสวยๆเป็นงานทอยกดอกนะคะทอมือทั้งหมดนะคะ ระวังจะมีของเลียนแบบที่ราคาเบาๆถูกๆพอได้รับไปแล้วไม่ถูกใจนะคะ จ่ายแพงกว่าทำไมคะจ่ายแพงก็จะเอาของดีไปเลยงานทอมือล้วนๆเลยนะคะอัดกาวให้เรียบร้อยพร้อมนุ่งได้เลย 1,800 บาทค่ะ ราคาเบาๆนะคะ ผ้าทอจังหวัดสุโขทัยศรีสัชนาลัย จับจองกันได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วนะคะเราจะเน้นคลิปสั้นละเพราะคลิปสั้นนี่ ดูไม่เบื่อดูแป๊บเดียวนะคะไม่เกิน2 นาที อ่ะผืนสุดท้ายเป็นสีม่วงค่ะ เป็นสีม่วงดอกมะเขือนะคะ เชิงตีนจกก็จะมีความม่วงลงไปด้วยนะคะ ม่วงดอกมะเขือนะคะสวยงามมีอย่างละผืน งานทอมือส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างละผืนเท่านั้นนะคะจับจองกันมาได้ท่านใดชอบสีม่วงหรือถูกโฉลกกับสีม่วงก็รีบจับจองกันเลยนะคะในราคา 1,800 บาทนะคะเก็บเงินปลายทางอยู่ที่ 1,900 บาท งานของแท้ทอมือนะคะ เรามีเราก็เอามาโชว์นะคะ ท่านใดที่สนใจอยากได้ของที่เป็นงานฝีมืออยู่ด้านหลังนี่นะคะ ราคาหลักหมื่นนะคะ หรือจะเป็นงานไหมที่เป็นงานสุโขทัยก็ราคาไม่ถึงหมื่นนะคะ 4-5 พัน งานตีนจกนะคะ ชอบแบบไหนทักเรามาได้เบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้ในคลิปนี้นะคะ ก็เก็บเบอร์โทรศัพท์ไว้แล้วก็แอดไลน์มาได้ มาถามแม่ค้าได้นะคะ ผ้าทอสุโขทัยของเรามีแทบทุกชนิดงานถูกงานแพงนะคะ ก็สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมความสวยความงามของ ซิ่น สุโขทัยศรีสัชนาลัยกันได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจบลงเพียงเท่านี้และพบกันในคลิปต่อๆ